ติดตามทุกข่าวสารในพื้นที่ เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวนโยบายภาครัฐกับทันข่าวสงขลา ทางสวทสงขลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทันข่าว สวทสงขลา ช่วง สรุปประเด็นข่าว นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่น ไทยมีความพร้อมเดินหน้าเปิดประเทศแบบวิถีใหม่ ดันสามเมกะอีเวนต์รองรับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในภาคใต้ คุณผู้ฟังครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวใจความว่า การตรวจราชการในพื้นที่ภาคใต้ ทำให้เห็นถึงความพร้อมเดินหน้าประเทศแบบ New Normal ซึ่งภายหลังการเปิดประเทศตามนโยบายรัฐบาลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมา มีผู้ที่เดินทางเข้าประเทศแล้ว ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเก้า คน ในจำนวนนี้พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพียง หกสิบห้า คน หรือร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ซึ่งถือว่ามีสัดส่วนที่น้อย และสามารถบริหารจัดการได้ โดยไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อส่วนรวม สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีและการประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน และผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหกจังหวัด ถือว่าเกิดผลสำเร็จในหลายประการ เช่น การอนุญาตให้ใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าชายเลน เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยแก่ชุมชน ลดความขัดแย้งการบุกรุกครอบครองผืนป่าชายเลน การผลักดันโครงการที่มีความจำเป็นเร่งด่วน สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี จำนวนเจ็ดโครงการ ซึ่งจะช่วยสร้างความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว ที่จะเพิ่มขึ้นในจังหวัดภาคใต้ ตามนโยบายเปิดประเทศ รวมถึงการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ จัดงานเมกะอีเวนต์ สามรายการได้แก่ งาน Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อผลักดันบทบาทของประเทศไทยและภูเก็ต ให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และมหกรรมพืชสวนโลก สอง ครั้ง ที่จังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และจังหวัดนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หากไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพทั้งสามงาน ประเมินได้ว่า จะสามารถสร้างการจ้างงาน สองแสนสามหมื่น คนเศษ สร้างเงินสะพัดในประเทศรวม หนึ่งแสนล้านบาทเศษ การประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่ภาคใต้ในครั้งนี้ เป็นการส่งสัญญาณว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะกลับมาเดินทาง และเปิดรับนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจอีกครั้ง ภายใต้การควบคุมโรคที่เหมาะสม และประเทศไทยพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ เพื่อพลิกโฉมประเทศ ทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน ขอให้ทุกคนมาร่วมมือช่วยกัน ทำให้เป้าหมายนี้เป็นจริงโดยเร็ว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องชาวไทยทุกคน